สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีมุมมองของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดั่งเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียที่มีต่อฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในเกมที่พ่ายแพ้กับทีมชาติ ยูเออี ไป1-3 ที่ถึงแม้ว่าทัพช้างศึกของเราจะไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยในเกมนี้แต่จากการพยายามต่อสู้จนทวงประตูคืนมาได้ก็นับว่าได้รับความชื่นชมจากแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียกันอยู่ไม่น้อย ซึ่งที่พวกเขาให้ความสนใจในเกมนัดนี้ของเราเนี่ยก็เพราะว่าทีมชาติของพวกเขาจะมีโปรแกรมที่จะเจอกับทีมชาติไทยของเราในเกมนัดสุดท้าย โดยพวกเขาจะมีมุมมองต่อเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวมาเลคนแรกนี่ได้กล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ถึงจะแพ้แต่ว่ามันโอเคเลยนะ ไทยนั้นเล่นฟุตบอลกันได้ดีกว่าเสือมาลายาที่เล่นกันได้อย่างน่ากวนใจ นอกจากนี้ไทยยังสามารถทำได้1ประตูด้วย มาเลเซียนั้นยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขอีกมาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงความพ่ายแพ้ของเราว่า อย่างน้อยทีมชาติไทยก็มีรูปแบบการเล่นและก็การโจมตี ถึงคุณจะแพ้มันก็ไม่น่าปวดใจ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบไปถึงทีมชาติของเขาครับว่า ไทยนั้นมีความพยายามกันอย่างหนักเพื่อที่จะได้ประตูมา ส่วนนักเตะมาเลเซียนั้นเดินเล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า คุณเห็นความแตกต่างในการเล่นระหว่างทีมชาติไทยกับเสือมาลายาไหม ผมนี่อยากที่จะร้องไห้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เราอย่าไปเทียบเกมการเล่นของเรากับไทยเลย เพราะนี่มันเป็นเรื่องของหัวใจ เพราะถ้าเรามีประชากรมาเลเซียปลอมๆอยู่ในทีมเราจะคาดหวังเรื่องของความมุ่งมั่นหรือการวิ่งเพื่อประเทศชาติได้อย่างไร ส่วนชาวมาเลเซียคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่าการเพลสของผู้เล่นไทยนั้นดีมาก มันไม่เหมือนกับรูปแบบการเล่นของมาเลเซีย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมหวังว่าผู้เล่นมาเลเซียจะได้เรียนรู้จากไทยที่รู้จักการเพรสซิ่ง ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรใช้ผู้เล่นดาวรุ่ง พวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย เพราะถ้าใช้แต่ผู้เล่นมากประสบการณ์แต่ไร้เรี่ยวแรง มันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ เราต้องเอาไทยเป็นแบบอย่างในการที่จะกล้าใช้งานนักเตะดาวรุ่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าผู้เล่นไทยนั้นวิ่งกันเยอะมาก ซึ่งมันแตกต่างจากผู้เล่นของมาเลเซียที่เหมือนกับเดินสูดอากาศสบายๆกันอยู่ริมทะเล ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทีมชาติไทยนั้นเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการเล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ผู้เล่นไทยนั้นขยัน ส่วนผู้เล่นของมาเลเซียนั้นขี้เกียจ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเสริมอีกว่า มันไม่มีผู้เล่นของไทยที่วิ่งจ็อกกิ้ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ชื่นชมว่า ไทยเล่นกันด้วยความเป็นลูกผู้ชายเต็มตัว ถึงแม้ไม่ชนะ แต่ก็เป็นการเล่นอย่างมีศักดิ์ศรี ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถึงแม้ว่าไทยจะแพ้ แต่ว่าการเล่นได้อย่างนี้คุณจะสามารถพึงพอใจได้ เพราะว่าคุณสู้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ถ้าผมเป็นไทยผมก็จะพึงพอใจนะ เพราะว่าพวกเขาสามารถสู้กันได้ถึงตอนจบ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ไทยมีการ press UAE จนกระทั่งบางครั้ง UAE control บอลไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วทีมไทยก็ได้ใช้ดาวรุ่งลงเล่นอย่างมากด้วย จิตวิญญาณและความแข็งแรงของพวกเขามันจึงมีความแตกต่าง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยสามารถทำประตูได้ด้วย ส่วนมาเลเซียนั้นยากที่จะทำได้สักหนึ่งประตูกับ UAE ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเสริมไปอีกว่า มันยอดเยี่ยม ทีมไทยได้ทำให้พวกอาหรับได้รู้ว่า เราก็มีอาวุธอยู่เช่นกัน ในขณะที่ชาวมาเลคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เพียงแค่เล่นกันด้วยหัวใจ แล้วเกมที่ดีมันก็จะถูกสร้างขึ้น ถึงแม้จะเป็นอาหรับ มันก็จะไม่ได้มีความแข็งแกร่งอย่างมากมาย ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถเอาประตูได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาเปรียบเทียบเรากับมาเลเซียอีกด้วยว่า ข้อแตกต่างระหว่างสปิริตของไทยและก็ของประเทศของเราก็คือ ไทยเล่นกันด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ส่วนเราเดินเล่นอย่างไร้จิตวิญญาณ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เกมการเล่นของไทยมันก็สวยงามมากด้วย โค้ชตันเชงโฮจะต้องมีความอิจฉา ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยมันเหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นเป๊ะเลย การเคลื่อนไหวของพวกเขามันจะทำให้คู่แข่งนั้นสับสน การสัมผัสบอลแรกของพวกเขาทั้งหมดก็ล้วนงดงาม และพวกเขาก็กล้าเพียงพอที่จะพาบอลเข้าไปสู่ช่องว่างระหว่างผู้เล่น UAE ส่วนคนต่อมานี่ก็มองทัพช้างศึกของเราว่า ทีมไทยทีมนี้นั้นดีเลย เมื่อพวกเขากำลังจะโดนถล่ม พวกเขาก็ยังต่อสู้กับ UAE ได้ แล้วก็ไม่ปล่อยให้โดนอัดถึง 4-0 ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า สภาพจิตใจของผู้เล่นไทยมันดูจะไม่โดนทำลายเลย และก็ไม่มีใครที่ยิ้มหัวเราะแล้วก็ acting เหมือนกับเป็นสตาร์ด้วย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยว่า ถ้ามาเลเซียสามารถเล่นกับ UAE ได้แบบนี้มันก็ถือว่าดีเลย มันมีทั้งการบุกโจมตีแล้วก็การเล่น pressing ถึงแม้จะพ่ายแพ้ มันก็ยังรู้สึกว่ามันโอเค และมันก็สามารถมองเห็นถึงการพัฒนา นี่มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวมาเลเซียนั้นอยากได้เห็น มันเป็นเกมการเล่นที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชมนักเตะไทยบางคนว่า ผู้เล่นหมายเลข 7 และก็หมายเลข 8 ของไทยนั้นดีมาก ดูการไปกับบอลของพวกเขาแล้วเหมือนกับผู้เล่นในระดับยุโรปเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงผู้เล่นเกมรุกของไทยในเกมนี้ว่า ไทยกล้าส่งกองหน้าดาวรุ่งลงสนาม และพวกเขาก็ได้ประตูจากศุภณัฏฐ์ด้วย ซึ่งตรงนี้ชาวมาเลคนต่อมาก็ได้มองว่า เราต้องกล้าที่จะให้โอกาสดาวรุ่งแบบไทย เรายังคงฝากความหวังกันไว้กับกองหน้าแก่ๆ เราควรจะใช้งานลุกมัน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า มาเลเซียจำเป็นที่จะต้องให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งกันอย่างมาก ทีมชาติไทยนั้นมีผู้เล่นดาวรุ่งที่รวดเร็วแล้วก็กล้าหาญกันอย่างมากมายเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ศุภณัฏฐ์เนี่ยคงจะไม่มีโอกาสลงเล่น ถ้าผู้เล่นอย่างเดเปาล่านั้นไปเป็นตัวแทนของทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบอีกด้วยว่า ผู้เล่นไทยนั้นไม่มีอาการตื่นตระหนกเลย พวกเขาสามารถโจมตีผ่านมิดฟิลด์ซึ่งไม่เหมือนกับมิดฟิลด์ของมาเลเซียที่ได้บอลแล้วก็เสียบอลไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่มีไอเดียที่จะเริ่มต้นการเคลื่อนที่อะไรเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยเนี่ยเล่นได้ดีกว่าเรามาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีชนาธิปอยู่ที่นั่น แต่เกมการเล่นของพวกเขานั้นค่อนข้างดีเลย มันไม่ได้เจ็บปวดที่จะต้องดู ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยนั้นดีกว่าเสือมาลายาแบบห่างไกลมาก ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า มัน confirm ได้เลยว่า มาเลเซียจะต้องแพ้ให้กับทีมชาติไทยและก็ทีมชาติเวียดนาม นั่นคือทั้งหมด ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวมาเลเซีย ต่อผลงานของทัพช้างศึกในเกมนัดนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน เพื่อให้ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของเพื่อนบ้านอาเซียน ที่เขายังคงชื่นชมทีมชาติไทยของเรา แม้ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีนักในเกมนี้ก็ตามทีโดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นเกมนัดส่งท้าย เจอกับทีมชาติมาเลเซียในค่ำคืนวันอังคารที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ยังไงก็อย่าลืมรอเชียร์ทัพช้างศึกให้คว้าชัยที่ UAE ได้กันสักหนึ่งเกมก็แล้วกันนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ